เป็นตบะ
ดูแล้วน่าจะเป็นไอ้เข้
แต่หาได้ทนคำดูถูกถากถางของเจ้าไกรทอง
ออกมาสิวะ
แน่จริงออกมา
ว่าหัวควายอยู่ไหน
ทำให้สติของชาละวันนั้นแตกลง
เฮ้ย ไก่ทองมาแล้ว ระวังตัวระวังตัว
วางไว้แล้วยังไง ไอ้มนุษย์หน้าโง่
มาแล้วหรือว่าไอ้ชาละวัน
มึงเก่งจริงนั้นหรือไอ้มนุษย์
กูคิดว่ากลัว จนหัวกุด
ดูสิใครจะหยุดใคร จะอยู่
กูมีหอกสัตโลหะ
กูก็สัตว์กะขะมี เขี้ยว
จะฟันให้ดะตายสถานเดียว
พี่นางกูก็เดียวได้ดู
กูจะพิฆาต
ตัดคอ ถ้างั้นมึงก็เจอกู
เฮ้ยไอ้คุย
มึงไปอะไรตรงนั้นน่ะว่ายน้ำมาดิโอ้ยที่หาย
เออ
ระวัง
ไอ้แค่น้องเดี๋ยว พี่เบิร์ด นี่กูมาเล่นลิเกหรือกูมาเล่นละครพันทางเนี่ย เฮ้ย ไก่ทองระวังตัวเว้ย
ไม่ต้องกลัวหรอก
ไก่ทองระวังตัวนะ ไก่ทองถ้าเป็นไปได้
คงสอน
ว่างๆมึงแว็กขนบ้างนะแว็กแว็ก
ระหว่างเจ้าไกรทองกับชาละวัน มาปะกันแล้วครับ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
สิ่งที่ท่านได้ดูนั้นคือศิลปวัฒนธรรมไทย มวยไชยา ไม่นานนะครับจะได้ชมทุกภาพยนตร์ ในเรื่องลุมพินีนะครับ
เตะซ้ายดิเตะซ้าย
ซึ่งพระเอกนีโน่กับแม็กกี้
ไก่ทองระวังเว้ย
ทำการแสดงในท้องเรื่องนี้นะครับ
เฮ้ยเอาเอาเอา เอา ระวังนะ ชาละวันไม่เห็นมีหาง
และด้วยยามนี้ชาละวัน
เฮ้ย
ได้สติแตกลง
เฮ้ย เฮ้ยแค่ฟันหางเฮ้ย
เจ้าไก่ทองสบโอกาสใช้หอกสัตโลหะ
มันโดนแทงแล้ว
จ้วงแทงไปที่ชาละวัน
มันโดนแทงแล้ว
ดำน้ำ